You are listening to The Narrative. สวัสดีทุกคนครับ The Narrative วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นที่พูดคุยกล่าวถึงกันมากโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา นะครับ เป็นหนังสือที่โด่งดังแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน ตั้งแต่ก่อนหนังสือจะตีพิมพ์วางจำหน่ายกันเสียอีก นะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็คือ The Room Where It Happened นะครับ ซึ่งผู้เขียนก็คือจอห์น โบลตัน โดยความสำคัญของหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าน่าจะอยู่ที่ 2 ประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นแรกก็คือ หนังสือเล่มนี้เขียนถึงอะไรนะครับ แน่นอนว่าเป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมขนาดนี้นะครับ ถึงขนาดเป็น New York Times Bestseller ภายในระยะเวลาสั้นได้เนี่ย จะพูดถึงใครไปไม่ได้ นอกจากว่าหนังสือเล่มนี้พูดถึงประธานาธิบดีสหรัฐก็คือโดนัลด์ ทรัมป์นั่นเองนะครับ ส่วนประเด็นที่ 2 ก็คือใครเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ อย่างที่บอกไปคนเขียนก็คือจอห์น โบลตันนั่นเองนะครับ จอห์น โบลตันคือใครนะครับ ตำแหน่งล่าสุดที่เขาเขียนไว้ชัดๆบนปกของหนังสือเล่มนี้เลยก็คือเป็นอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐนะครับ หรือว่า National Security Advisor ในช่วงปี 2018 ถึง 2019 ในสมัยรัฐบาลโดนัลด์ ทรัมป์นั่นเอง นะครับ ซึ่งก็ต้องอธิบายว่าตั้งแต่ตอนรับตำแหน่งก็ได้รับการ ฮือฮาแล้วนะครับ ตอนที่เขาถูก ที่เขาลาออกหรือว่าไล่ออกเนี่ยนะครับ ก็ฮือฮากันยิ่งกว่านะครับ ใครที่ติดตามการเมืองการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็ย่อมจะรู้จักจอห์น โบลตันเป็นอย่างดี เพราะว่าจอห์น โบลตันเองก็อยู่ในแวดวงทำเนียบขาวมาอย่างยาวนานนะครับ ประวัติการทำงานของโบลตันเนี่ยเคยเป็นอดีตนักการทูตนะครับ เป็นอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำ สหประชาชาติหรือว่า UN ในปี 2005 ถึง 2006 นะครับ ในสมัยรัฐบาลจอร์จ W. บุชนะครับ แล้วก็ ในรัฐบาลอดีตที่ผ่านมาก็เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงทางการของสหรัฐในหลายๆตำแหน่ง นะครับ โบลตันเองเนี่ยทำงานกับพรรครีพับลิกันมาโดยตลอดนะครับทำงานให้กับรัฐบาลรีพับลิกันถึง 4 ยุคด้วยกัน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรแกนนะครับ บุชคนพ่อ บุชคนลูก แล้วก็ล่าสุดคือรัฐบาลของโดนัลด์ ทรัมป์ นะครับ นักวิเคราะห์หลายคนก็จัดว่าโบลตันเนี่ยมีแนวคิดนะครับในแบบ conservative แล้วก็ nationalist นะครับ ซึ่งก็คือเป็นอนุรักษ์นิยมสุดโต่งนั่นเองนะครับ จอห์น โบลตันเองก็เคยเขียนหนังสือมาแล้วหลายเล่มนะครับ บางเล่มก็จะเล่าประวัติการทำงานตอนที่เป็นทูตที่สหรัฐอเมริกานะครับ บางเล่มก็ วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลของเดโมแครตอย่างโอบามาเป็นต้น นะครับ ทีนี้ขออธิบายภาพรวมของหนังสือเล่มนี้กันบ้างว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หนังสือ The Room Where It Happened เนี่ยนะครับ ตีพิมพ์เมื่อเดือน มิถุนายน 2020 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ เป็นหนังสือที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อย่างแรกหนังสือเล่มนี้นี่เป็นหนังสือที่หนามากนะครับ ทั้งเล่มเนี่ยหนาประมาณ 577 หน้านะครับ เป็นเนื้อหาเนี่ย 494 หน้านะครับ เป็นโน้ตหรือว่า reference เนี่ยอีก 47 หน้า แล้วก็มี index อีก 36 หน้า ส่วนตัวนิยมรับว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ต้องใช้พลังในการอ่านค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่อ่านยากมากเล่มหนึ่ง นะครับ หนังสือเล่มนี้โบลตันพยายามที่จะเล่าประสบการณ์การทำงานของเขานะครับ ในตอนที่เขาเข้าไปทำงานใน ทำเนียบขาวนะครับช่วงรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งก็ได้รับหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาตินั่นเองนะครับซึ่งดูเหมือนว่าโครงสร้างหนังสือเนี่ยจะพยายามบรรยายนะครับตามลำดับเวลาเป็น historical ว่า ก่อนเขาร่วมงานกับโดนัลด์ทรัมป์มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีการพูดคุยทาบทามอย่างไรนะครับมีอะไรเกิดขึ้นในระหว่างที่เขาทำหน้าที่นะครับเรื่อยไปจนถึงตอนที่เขายุติบทบาทหน้าที่ไป นะครับซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่ได้เรียงตามลำดับเหตุการณ์ตรงๆเพราะว่าในช่วงกลางเล่มเนี่ยก็จะเล่าเรื่องตามหมวดหมู่เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นบทนี้ก็จะเป็นเรื่องเกาหลีเหนือบทนี้เล่าเรื่องจีนอีกบทหนึ่งเล่าเรื่องอัฟกานิสถานอีกบทหนึ่งก็จะเล่าเรื่องอิหร่านเป็นต้น เอาละครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดกันในทั้ง15บทนะครับของหนังสือโดยคร่าวๆว่าในหนังสือเล่มนี้พูดถึงประเด็นอะไรบ้างโดยที่ยังไม่ลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าถ้าลงรายละเอียดเนี่ยจะคงจะใช้เวลาที่นานมากนะครับเปิดมาบทแรกเนี่ยโบตัน เล่าถึงที่มาที่ไปเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะมาดำรงตำแหน่ง ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐนะครับ เล่าถึงการฟอร์มทีมการทำงานของสหรัฐในช่วงแรกนะครับว่าใครจะได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนบ้างใครเป็น ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติคนแรกนะครับซึ่งตอนแรกทรัมป์ก็ตั้งไมค์ฟลินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโบตันก็ยังมีการอธิบายว่า จริงๆแล้วเขาคิดว่าเขาเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศหรือว่า Secretary of State ของสหรัฐนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าหลายคนก็คิดและก็เห็นด้วยเหมือนกันกับเขานะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่าตอนแรกก็รัฐมนตรีต่างประเทศก็คือ Rex Tillerson นะครับ โบตันก็เล่าถึงความแป๊กนะครับความแห้วของตัวเองที่หลังจากที่ไมค์ฟลิน ลาออกไปแล้วนะฮะ ก็มีแคนดิเดตที่จะได้เป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยถึง3คนนะครับซึ่งก็มีโบตันอยู่ในนั้นด้วยนะครับสุดท้ายแล้วนายพลแม็กมาสเตอร์ก็ได้ตำแหน่งนี้ไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายในเดือนเมษายนปี 2018 เนี่ยเขาก็ได้รับ เข้ามาทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐนะครับแล้วก็โบตันก็อธิบายว่าสาเหตุที่เขาต้องรับหน้าที่นี้เนี่ยก็ เขาบอกว่าเขา เป็นเพียงเขาเท่านั้นนะครับที่จะสามารถทำหน้าที่นี้ได้ดีที่สุดนะครับ พออ่านถึงตรงนี้เนี่ยเราก็พอจะมองออกว่าโบตันเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่มีความ มั่นใจในตัวเองสูงมากพอสมควรนะครับแล้วเขาก็เชื่อว่าเขาเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่ดีนะครับมี backup จากผู้หลักผู้ใหญ่ในฝั่งริพับลิกัน สนับสนุนเขาอยู่จำนวนมาก นะครับ ซึ่ง ต่อมาก็มีการพูดถึงกรณีซีเรียนะครับเรื่องการใช้อาวุธเคมีโจมตีพลเรือนในตอนใต้ของซีเรียโบตันก็เล่าถึงปฏิกิริยานะครับทีมงานของทรัมป์นะครับการตัดสินใจต่างๆแล้วก็เล่าด้วยว่าทรัมป์เนี่ยมักจะทวีตอะไรที่ไม่ถามไถ่ทีมงานซะก่อนนะครับ โบตันก็ยังฉายภาพกระบวนการตัดสินใจนะครับภายในไวท์เฮาส์ว่า เวลาคิดจะทำอะไรมีใครเกี่ยวข้องตัดสินใจอะไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนว่าใน กระบวนการตัดสินใจเรื่องโดยเฉพาะนโยบายต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยก็จะมี ตัวแสดงหลักๆนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องเช่นประธานาธิบดีเองนะครับมีรัฐมนตรีต่างประเทศหรือ Secretary of State นะครับมี อาจจะมีรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ Secretary of Defense นะครับก็จะมี ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาตินะครับหรือว่า National Security Advisor เข้ามามีส่วนอยู่ด้วยนะครับก็ประมาณสัก 3-4 คนนี้ที่จะมาคิดและตัดสินใจ ในประเด็นทางด้านความมั่นคงหรือว่าด้านการต่างประเทศนะครับอาจจะมี ถ้าบางครั้งมีเรื่องการ sanction ก็จะมีรัฐมนตรีคลังนะครับเข้ามาด้วยมี Chief of Staff ก็อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องในบางครั้งด้วยนะครับซึ่งในเคสเรื่องของซีเรียก็จะมีการพูดถึง แนวความคิดนะครับของรัฐมนตรีกลาโหมอย่างแมสทิสหรือว่าทางผบ.สูงสุดของสหรัฐก็คือดันฟอร์ดนะครับ ในบทต่อมาก็จะมีการพูดถึง อิหร่านนะครับมีการพูดถึงประเด็นตะวันออกกลางนะครับเรื่องของอัฟกานิสถานนะครับ แล้วก็โบลตันก็ยังมีการโจมตีความล้มเหลวการบริหารงานของโอบามาในเรื่องของการสนับสนุนเงินทุนอะไรต่างๆนะครับ ในอีกหลายบทก็จะมีการพูดถึงประเด็นเยอรมันนะครับว่าทรัมป์เนี่ยไม่พอใจ เยอรมันนะครับมีการ พูดคุยกับแมร์เคิลนะครับเรื่องของ ท่อส่งแก๊ส Nord Stream 2นะครับซึ่งทรัมป์ก็มองว่าเยอรมันเนี่ยให้การสนับสนุนรัสเซียนะครับทรัมป์เนี่ยบอกว่าเยอรมันเนี่ย feeding the beast นะครับบอกว่าเยอรมัน Germany was Russia captive นะครับก็เยอรมันเนี่ยเป็นนักโทษของรัสเซียนะครับและยังพูดถึงประเด็นนาโต้อีกว่าทรัมป์นี่ก็มีท่าทีที่อยากจะ ถอนสหรัฐอเมริกาออกจากนาโต้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าทรัมป์มองว่าต้องการให้ประเทศในนาโต้เนี่ยจ่ายงบประมาณสนับสนุนทางทหารให้กับ ทางนาโต้เนี่ยให้ได้ 2% ของ GDP นะครับซึ่งทรัมป์มองว่าตอนนี้ US เนี่ยสนับสนุน นาโต้อยู่แต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับซึ่งทางที่นาโต้นี่ก็ห่างไกลจากสหรัฐอเมริกาตั้งเยอะ นะครับ ประเด็นนาโต้เนี่ยทรัมป์ก็ยังบอกว่านาโต้เนี่ยจะต้องไม่สนับสนุนนะครับไม่ตกเป็นเบี้ยล่างนะครับหรือว่าเป็นทาสของรัสเซียนะครับ และในเนื้อหาสำคัญอีกหลายบทเนี่ยก็จะ มีการพูดถึงความสำคัญระหว่างสหรัฐและเกาหลีเหนือนะครับซึ่งก็เป็นส่วนใหญ่ของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับพูดตั้งแต่การประชุมครั้งแรกที่สิงคโปร์นะครับซึ่งแน่นอนว่า position ของโบลตันเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับ เกาหลีเหนืออยู่แล้วนะครับซึ่งโบลตันก็เล่าว่ามีความพยายามหลายครั้งนะครับที่จะล้มการประชุมระหว่างทรัมป์กับคิมซึ่งมันก็เกือบจะสำเร็จแล้วแต่สุดท้ายก็การประชุมก็เดินหน้าต่อได้นะครับมีรายละเอียดการพูดคุยของทรัมป์กับคิมในหลายครั้งนะครับว่าทรัมป์ชมคิมยังไงคิมชมทรัมป์ยังไงบ้างอันนี้ก็ถ้าสนใจก็อยากให้ลองไปอ่านกันเองนะครับ เรื่องของการหารือเรื่องการลดอาวุธการพัฒนาอาวุธต่างๆนะอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือรวมถึงการลดการคว่ำบาตรของสหรัฐที่มีต่อเกาหลีเหนือด้วยนะครับ ซึ่งในหลายครั้งก็จะมี การพูดคุยนะครับโดยเฉพาะที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในกรณีเกาหลีเหนือเนี่ยก็คือญี่ปุ่นนะครับซึ่งญี่ปุ่นก็ aggressive มากในเรื่องว่า ญี่ปุ่นไม่เห็นด้วยกับที่จะลดนะการ sanction นะครับคิดว่าสหรัฐอเมริกาควรจะมีท่าทีที่จะ รุนแรงนะครับต่อเกาหลีเหนือนะครับนอกจากนั้นก็ มีการพูดถึงจดหมายรักนะครับบอกเป็น love letter ระหว่างทรัมป์กับคิมนะครับรวมถึงมีมุมมองของโบลตันที่คิดว่าจีนจะดำเนินการอย่างไรกับคิมในช่วงที่สหรัฐได้มีการเจรจากับ เกาหลีเหนือนะครับซึ่งตอนนี้ตรงนี้เป็นที่ น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าโบลตันเนี่ยก็เขียนเหมือนเป็นการจำลองบทนะครับเป็น สคริปต์ว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนี่น่าจะเขียนอะไรหรือว่าเล่าอะไรพูดอะไร ถึงคิมนะครับ อันนี้ก็ตลกดีแล้วก็น่าอ่านนะครับว่า สีจิ้นผิงก็น่าจะบอกกับคิมว่าอเมริกาเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ให้เชื่อทางจีนน่าจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็เป็นความคิดเป็นมโนของโบลตันนะครับอันนี้น่าสนใจน่าจะไปอ่านกัน โบลตันยังอธิบายด้วยว่าการเจรจาหรือความสัมพันธ์ กับคิมนะครับ เนี่ยทรัมป์ทำไปก็เพื่อหวังผลการเลือกตั้งกลางเทอมในปี 2018 นะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญ นะครับรวมถึงมีการเล่าเรื่องการประชุมครั้งต่อมาที่ฮานอยแล้วก็ที่ DMZ ด้วยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าจะล้มเหลวซึ่งโบลตันเห็นว่าทรัมป์เนี่ยมีความกระตือรือร้นในการที่จะเจอจะพบปะกับคิมอย่างมากทรัมป์เองพยายามที่จะหาข้อตกลงอะไรก็ได้สักอย่างนะครับที่จะทำให้คิมเนี่ยตอบตกลงแต่สุดท้ายเนี่ยก็จะไม่มี แถลงการใดๆออกมานะครับหลังจากการประชุมที่ฮานอย นะครับ โบลตันอย่างอธิบายได้ว่าผู้นำที่ทรัมป์คุยด้วยแล้วเนี่ยดูเหมือนจะไปด้วยกันได้ดีนะฮะเห็นจะเป็นรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรี อาเบะนะครับของญี่ปุ่นแล้วก็ตอนหลังก็น่าจะเป็นบอริสจอนสันนะครับที่จะดูพูดคุยกันเข้าขากันได้นะครับ โบลตันอธิบายในช่วง ท้ายของกรณีเกาหลีเหนือว่า US เนี่ยนะครับล้มเหลวที่จะสกัดกั้นภัยความมั่นคงอย่างเกาหลีเหนือนะครับซึ่งโบลตันบอกว่าในอนาคตเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะต้องเผชิญหายนะหรือความไม่มั่นคงนะครับเป็นภัยคุกคามจากเกาหลีเหนืออย่างประเมินค่ามิได้นะครับซึ่งหวังว่าในอนาคตเราจะสามารถยับยั้งมันได้นะครับซึ่งในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงว่าการที่ทำให้ทรัมป์ไม่ได้เป็นประธานาธิบดีต่อไป นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็จะมีบทที่พูดถึงความสำคัญระหว่าง รัสเซียนะครับแล้วก็ทรัมป์กับปูตินนั่นเองนะครับซึ่งปูตินก็ยืนยันว่า ไม่ได้มีการแทรกแซงกิจการภายในนะครับการเลือกตั้งของสหรัฐนะครับในปี 2016 นะครับ นอกจากนั้นแล้วโบลตันก็ยังพูดถึงความล้มเหลวด้านนโยบาย Cyber Security ของรัฐบาลโอบามาซึ่งโบลตันเข้ามาก็บอกว่าตัวเองได้มีการรื้อระบบราชการที่มันเป็น bureaucratic นะครับไม่ยืดหยุ่นไม่มีกลยุทธ์ในเรื่องความมั่นคงขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะทำให้ไม่มีใครที่สามารถเข้ามาแทรกแซง การเลือกตั้งในอนาคตได้ นะครับ ในหลายส่วนก็จะพูดถึงกรณีของอังกฤษนะครับ ซึ่งก็มีอยู่จะ ไม่ได้เยอะมากนะครับ ซึ่งก็หลักๆก็เหมือนจะอธิบายว่าทรัมป์เนี่ยก็ไม่ได้ชอบเมย์นะครับ ซึ่งอันนี้ผมเองก็ในส่วนตัวก็คงคิดว่าเอ๊ะแล้วมีใครจะชอบทรัมป์ได้ด้วยเหรออะไรประมาณนั้นนะฮะ นอกจากนั้นก็ยังพูดถึง ประเด็น dysfunction dysfunction คือ มัน การทำงานที่ไม่เป็นระบบนะ ดูเหมือนว่าจะล้มเหลวของคนที่รายล้อมหรือว่าทีมงานของทรัมป์ว่ามีความขัดแย้งกันเอง ไม่ว่าจะเป็นบรรดารัฐมนตรีต่างๆนะครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับ เลขาของทรัมป์ Chief of Staff อะไรต่างๆ มีความขัดแย้งกันเองนะครับ ดูเหมือนว่า จะมารุมกินโต๊ะกันเองซะมากกว่านะครับ นอกจากนั้นก็มีกรณีของเวเนซุเอลานะครับที่ ความขัดแย้งเรื่องของตัวประธานาธิบดีนะครับว่ามาดูโรกับ ประธานาธิบดีฮวนกวยโดนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วโอเคสหรัฐอเมริกาก็มีท่าทีที่จะสนับสนุนทางกวยโดที่จะเป็นรัฐมนตรีประธานาธิบดีรักษาการนะครับ ซึ่งก็มีการพูดคุยกันระหว่างทรัมป์แล้วก็กวยโดด้วยนะครับ ซึ่งก็ ในนั้นก็จะเขียนว่าทรัมป์เนี่ย แสดงท่าทีชัดเจนว่า สหรัฐมีความสนใจในแหล่งพลังงานของเวเนซุเอลา นะครับ ในหลายบทก็จะมีการพูดถึงข้อพิพาทเกี่ยวกับจีนนะครับ ซึ่ง มุมมองของโบตันเนี่ยมองว่าจีนเนี่ย ละเมิด intellectual property นะครับ มี ลักษณะที่เป็นdebt diplomatic นะครับ ผ่านตัว แถบและเส้นทางนะครับ Belt and Road Initiative นะครับ ซึ่งทำให้ประเทศต่างๆตกเป็นเหยื่อของจีนนะครับ มีการกีดกันทางการค้าภายในประเทศ บริษัทรัฐวิสาหกิจของจีนมีอิทธิพลเหนือตลาด นะในจีนนะครับ จีนเนี่ยทำ cyber warfare นะครับ กองทัพของจีนแทรกแซงข้อมูล นะครับ Data ของหลายประเทศนะครับ รวมถึงสหรัฐด้วยนะครับ แล้วก็โบตันยังเน้นย้ำอีกว่ารัฐบาลของโอบามาเนี่ยล้มเหลวในการสกัดกั้นจีนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยใน การอธิบายของโบตันในแต่ละส่วนของแต่ละบทของหนังสือที่พูดถึงจีนเนี่ยทรัมป์เองก็มุ่งสนใจแต่เรื่องของการกดดันจีนในเรื่อง trade deal นะครับ เรื่องของการค้านะครับเพื่อจะเพิ่มกำไรของสหรัฐเรื่องการ ส่งออกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอะไรต่างๆ ซึ่งก็ เป็นฐานเสียงของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะทำทุกวิถีทางในการกดดันจีน เช่นกรณีของ ZTE กรณีหัวเว่ยนะครับ ก็เพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ย ได้รับเสียงนะครับในประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่ม การค้านะครับ แล้วก็เกษตรกรนะครับ แต่พอมาพูดถึงในกรณีฮ่องกงเนี่ยทรัมป์ก็ มองว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องภายในของจีน นะครับ แล้วก็ยังบอกว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยเป็น great leader ในที่สุดในประวัติศาสตร์จีนนะครับ ผมรู้จักเขาดีประชาชน บอกว่าสีจิ้นผิงเนี่ยรักประชาชนของเขามากนะครับ รวมถึงกรณีอุยกูร์ด้วยนะครับ ทรัมป์ก็บอกว่าเขาไม่อยากจะกดดันจีนในเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็ยังมีท่าทีเห็นด้วยที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงสร้าง concentration camp นะครับในซินเจียงว่าเป็น the right thing to do นะครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆของหนังสือเล่มนี้เนี่ยคือการเล่าถึงกรณียูเครนนะครับซึ่งก็เป็นประเด็นสำคัญ ในการ impeachment ของโดนัลด์ทรัมป์นะครับโบลตันเล่าถึงการติดต่อกับประธานาธิบดีโปโรเชนโกนะครับประธานาธิบดีคนก่อนของยูเครนนะครับเรื่องการดำเนินการทางการทูตนะครับ พูดถึงท่าทีของยูวานโนวิช นะครับซึ่งเป็นอดีตทูตสหรัฐอเมริกาประจำยูเครนนะครับว่าทรัมป์เนี่ยต้องการให้เธอลาออกยังไงบ้างเพราะว่าเธอพูดมากเกินไปนะครับและการก้าวเข้ามีบทบาทของ จิวลิอานีนะครับ ที่เข้ามาพัวพันในกรณีของยูเครนนะครับผลการเลือกตั้ง ว่าประธานาธิบดี เซเลนสกี้ก็ได้รับตำแหน่งนะครับรวมถึงสิ่งที่สำคัญก็คือ กรณีการโทรศัพท์พูดคุยกันระหว่างทรัมป์กับเซเลนสกี้ซึ่งก็จะพูดถึงประเด็นผลประโยชน์นะครับการสนับสนุนงบประมาณทางทหารให้กับยูเครน400 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแลกกับการสอบสวนกรณีของการแทรกแซง ของ เคสฮิลลารีคลินตันแล้วก็ฮันเตอร์ไบเดนด้วยนะครับ รวมถึงบทหลังๆเนี่ยก็พูดถึง บทบาทของเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่รายล้อมทรัมป์อยู่นะครับหลายคนว่ามีพฤติกรรมยังไงทำอะไรพูดอะไรบ้างเช่น มิก มูเวนีนะครับ อดีต Chief of Staff นะครับรวมถึงอดีตทูตสหรัฐประจำ EU นะครับ สหภาพยุโรปอย่างกอร์ดอนซอนแลนด์ด้วย นะครับ สุดท้ายของหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ โบลตันก็พูดถึงการทำหน้าที่เป็น ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐนะช่วงของตอนที่เขาบอกว่าเขาลาออกเพราะว่าเขาเขียนจดหมายลาออกเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่าโอเคโดนัลด์ทรัมป์ก็พูดว่าไล่เขาออกเนี่ย รวมถึงพูดถึงกรณี impeachment ว่าโบลตันคิดเห็นอย่างไรต่อประเด็นที่ทางเดโมแครตใช้ในการเป็นประเด็นในการถอดถอนในการไต่สวนนะครับโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งโบลตันก็มองว่าเป็นอะไร malpractice นะครับว่า เดโมแครตเนี่ยมีมุมมองที่แคบเกินไป เพราะว่าหยิบยกเฉพาะประเด็นยูเครนเท่านั้นแต่อันที่จริงแล้วประเด็นทั้งหมดในรายละเอียดหนังสือเล่มนี้ก็อธิบายได้ชัดเจนว่ามีอีกหลายเรื่องที่ทรัมป์เนี่ย เรียกว่ากระทำ high crime นะอาชญากรรมที่ร้ายแรงแล้วก็ ประพฤติตัวที่ไม่เหมาะสมต่อการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี เอาละครับทีนี้ขอสรุปนะฮะเนื้อหาทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้นะครับในมุมมองและความเห็นของตัวเองแล้วกันนะครับอย่างแรกต้องบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้ได้เป็นหนังสือที่จะบอกว่าเป็นหนังสือที่น่าเบื่อมากนะครับเพราะมันเต็มไปด้วยการบรรยายนะฮะเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะครับเหมือนเป็น memory ของจอห์นโบลตันว่าเขาเจออะไรกับสถานการณ์ต่างๆใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรใครคุยกับใครแล้วก็โบลตันคิดอย่างไรรวมถึงคนอื่นคิดอย่างไรด้วยนะครับทำให้หนังสือเล่มนี้ดูจะเหมาะกับคนที่ติดตามการเมืองนะครับและนโยบายต่างประเทศของสหรัฐนะครับซึ่งคงจะต้องมี background การเมืองและการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาพอสมควรนะครับถึงจะอ่านหนังสือเล่มนี้ได้ เข้าใจนะครับทีนี้ประเด็นหลักของสิ่งที่โบลตันจะพยายามอธิบายให้เราเห็นภาพอะไรบ้างนะครับ โบลตันเนี่ยอธิบาย historical context หรือว่าอธิบายเหตุการณ์ต่างๆ ว่านโยบายของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงเนี่ยไม่ได้ถูกวางไว้อย่างเหมาะสมนะครับการบริหารประเทศแบบนี้เนี่ยแนวคิดแบบนี้เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะของสหรัฐอเมริกานะจะนำพาสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปสู่หายนะได้นะครับโบตันพยายามอธิบายว่าเรามีภัย strategic threat นะครับอย่างรัสเซียแล้วก็จีนนะครับ หรืออย่าง ภัยจากผู้ก่อการร้ายนะครับในโลกยุคปัจจุบันนะครับเรากำลังเผชิญความท้าทายและภัยคุกคามที่มากขึ้นนะครับซึ่งควรจะต้องพึ่งพาความเป็นผู้นำนะครับหรือ presidential leadership ที่ มัน sustain นะครับแล้วก็ comprehensive นะครับซึ่งโบตันอธิบายว่าทรัมป์เนี่ยไม่ได้มีสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอนนะครับ การดำเนินนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของหลักการที่เป็น philosophy นะไม่ได้มีกลยุทธ์ที่เป็น grand strategy นะครับโบตันบอกว่า นโยบายของทรัมป์เนี่ยมันเอาแน่เอานอนไม่ได้มัน unconventional นะครับ วันนี้จะด่าใครอย่างรุนแรงก็ด่าไปพอวันรุ่งขึ้นก็อาจจะบอกว่าดีกันนะฮะรักกันดีอาจจะจับมือสร้างความสัมพันธ์กันได้นะครับ มันไม่ consistent นะครับดำเนินนโยบายแบบสุ่ม4สุ่ม5นะครับเหมือนเป็น continuing random walk นะครับเล่นไปตามบทบาทสถานการณ์ที่จะพาตัวเองไป นะครับ ซึ่งสิ่งที่อยู่ในหัวทรัมป์เนี่ย top of mind ตลอดเนี่ยก็คือว่าจะทำยังไงให้ตัวเองได้รับเลือกตั้งในสมัยที่2นะครับ ซึ่ง โบตันก็ยังบอกว่าคนที่จะทำงานร่วมกับการทำได้เนี่ยนะครับซึ่งก็ จะต้องเป็นคนที่ โบตันใช้คำว่า yes sir roger that นะครับคือทำตามใจทรัมป์นะได้ครับพี่ดีครับผมนะครับเห็นด้วยกับแนวคิดของทรัมป์นะถึงจะทำงานกับทรัมป์ได้นะครับ สไตล์การบริหารประเทศนะครับรวมถึงการ ดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์ทำเหมือนเป็นนักธุรกิจนะครับ คือหมายถึงว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำนะฮะหรือว่าตัวบุคคลกับบุคคลนะฮะเป็นแค่ personal relationship เท่านั้น นะครับใครรู้สึกดีด้วยอะไรด้วยก็ จะทำให้ประเทศเนี่ยไปสานความสัมพันธ์กับเขานะครับซึ่งนโยบายหลายอย่างของทรัมป์เนี่ยทำไปเพื่อ made for television showmanship นะครับก็คือว่าทรัมป์เนี่ยต้องการพื้นที่สื่อและพื้นที่ข่าวนะครับซึ่งแน่นอนในหนังสือก็จะบอกว่าทรัมป์เนี่ยฟังแต่ Fox News เท่านั้นนะครับ รวมถึงตอนนี้เหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่ต่างๆของสหรัฐเนี่ยก็แยกไม่ออกระหว่าง legitimate government interest นะหรือว่า ผลประโยชน์แห่งชาตินะครับกับผลประโยชน์ของโดนัลด์ทรัมป์หรือ Donald Trump personal interest นะแยกกันไม่ออกนะตอนนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะส่วนตัวที่อ่านหนังสือเล่มนี้ก็พยายามทำความเข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อที่จะโจมตีโดนัลด์ทรัมป์อย่างชัดเจนนะครับซึ่งการอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการฟังความข้างเดียวนะครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้ก็มีการพาดพิงไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องหลายคนนะครับทั้งในคนในรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเองรวมถึงกล่าวถึงผู้นำในต่างประเทศด้วยนะครับซึ่ง หลังจากหนังสือเล่มนี้ออกมาแล้วเนี่ยผู้นำหลายคนหรือว่าคนที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ก็พูดออกมาในทางเดียวกันว่าหนังสือข้อความในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันแตกต่างจากข้อเท็จจริง กันไปมากนะครับ รวมถึงต้องอย่าลืมว่ามุมมองของโบตันที่ ที่โบลตันไปเห็นได้ยินมาอยู่ร่วมเหตุการณ์เนี่ยก็ไม่ใช่มุมมองทั้งหมดที่ โบลตันเห็นในภาพรวมนะครับโบลตันอาจจะมองในเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นเพราะอาจจะมีอีกหลายๆจุดหลายๆเหตุการณ์ที่โบลตันเองก็อาจจะไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าหนังสือเล่มนี้นะครับทั้งหมดแล้วนะเป็นการเล่าผ่านมุมมองทัศนคติการตีความนะผ่านแนวคิดของโบลตันนะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าโบลตันเนี่ยมีจุดยืนทางการเมืองที่เป็น ริพับลิกันนะครับโบลตันบอกเองว่าในหนังสือว่าชอบจอร์จ W. บุชมากนะครับ เขาเองก็บอกว่าเขา ขัดแย้งกับทรัมป์นะครับแต่ว่าเขาเองก็ไม่มีทางที่จะไปสนับสนุนเดโมแครตหรือไบเดนได้นะครับ โบลตันเองเป็นนักการทูตสายเหี่ยวนะครับเป็น war hawk นะครับแล้วก็ มี นโยบายแบบ pro อเมริกานะครับเป็น nationalist นะครับเน้นความมั่นคงความปลอดภัยของชาตินะครับดูมีแนวคิดแบบ realist นะครับแล้วก็เป็น conservative นะครับอันนี้ก็เป็น ทั้งหมดนะแล้วครับที่ เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับก็ เป็นหนังสือที่อยากจะลองมาเล่านะมารีวิวให้ทุกคนได้ลองฟังแล้วก็ลองตัดสินใจดูนะครับถ้าสนใจก็อาจจะไปซื้อหากันได้นะครับซึ่งในครั้งหน้านะครับ The Narrative เนี่ยจะเอาหนังสือเล่มไหนมารีวิวนะครับก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ